สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงนะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะมาทำผัดหมี่แบบบ้านๆกินจ้ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปจ้ะ ผัดกระเทียมเราให้หอมเลยนะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะผัดแต่หมี่อย่างเดียวจ้ะ แต่ถ้าใครอยากจะใส่ไข่ใส่หมูสามชั้นก็ได้นะจ๊ะ ยายยุงจะผัดแต่หมี่กินง่ายๆจ้ะ เอาไว้กินกับส้มตำมาจ้ะ กระเทียมเราหอมเหลืองแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่น้ำลงไปจ้ะ ส่วนน้ำนี่เราก็กะเอาจ้ะ เอาให้พอดีกับเส้นหมี่ของเราอะจ้ะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปมันก็จะ เส้นมันก็จะเละ แต่ถ้าใส่น้อยไปเส้นมันก็จะแข็งนะจ๊ะ ต้องกะพอดีพอดี เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีน้ำปลาจ้ะ แล้วก็ซอสปรุงรสจ้ะ ค่อยๆใส่ไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยชิมเอา แล้วก็น้ำตาลจ้ะ แล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ แล้วยายยุงก็จะเพิ่มซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำมาจ้ะ เพื่อแต่งสีให้มันออกสีน้ำตาลนะจ๊ะ ผัดหมี่ยายยุงก็จะออกรสหวานๆเค็มๆมาจ้ะ ชิมดูก่อนจ้ะ ขอน้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึงจ้ะ น้ำซอสยายยุงเดือดแล้วจ้ะยายยุงก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปเลยจ้ะ เส้นหมี่เราก็จะดูดน้ำซอสเราไปจ้ะ เดี๋ยวมันก็จะแห้งเองจ้ะ เริ่มแห้งแล้วจ้ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ ปิดไฟเลยจ้ะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยผัดหมี่แบบบ้านๆง่ายๆสไตล์ยายยุง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวยายยุงด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า